ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกท่าน ก็วันนี้นะคะดาด้านะคะพานำนะคะนำท่านมาชมนะคะเรื่องของผลิตภัณฑ์ ของ ไคโตซานแล้วก็ เวอร์แพนนะคะคู่หูมหัศจรรย์ของเรานั่นเองนะคะคือวันนี้เรามาดูของจริงเลยค่ะชมของจริงเลยดาด้ามาแนะนำให้รู้จักกับเจ้าของสวนทั้งสองท่านเลยนะคะแล้วก็เป็นสมาชิกของ ดับเบิลยู ซี ไอ นะคะแนะนำตัวเลยค่ะ
ผมจำรัดไม่ใช่ครับ ผมปลูกพริกเกลือนครับ
บ้านใส่
ใกล้ๆกันนี่ล่ะ
ใกล้ๆกันติดกันนี่แหละครับ
บ่บ้านนี้หยัง
บ้านกลางป่าครับตำบลหนองไผ่อำเภอสัตบุรีครับเจ้าเลยครับ
ที่ใส่ใส่มาโดนมาไหนแล้ว
ไปมาก็เริ่มปลูกที่แรกครับ
แต่มันเป็นยังไงล่ะ
แล้วก็หน่วย เอาไงมาหน่วยบ่ขาดจักเทื่อมันต่อหน่วยไปเรื่อย พอของคนอื่นของเขามันมันมันมีหน่วยของผมมันต่อไปเรื่อย
ของเขาหน่วยเหมือนเราเหมือนเลย
หน่วยหมดหมดเลยเริ่มของผมงามไปเรื่อย
อันนี้มันสมคำล่ำลือนะคะของเบอร์แพนที่บอกว่าเก็บก่อนเขาแล้วก็หมดที่หลังเขาเพราะว่ามันมีรุ่นรุ่นรุ่นที่จะขึ้น
หน่วยหน่วย หน่วยบ่ขาด ดก
ต่อเนื่องอันนี้อันนี้เป็นรุ่นรุ่นใหม่นะคะที่ขึ้นมา
รุ่นใหม่
อ่ะแนะนำตัวค่ะอีกท่านหนึ่งค่ะ
ผมนายบัวผ้านอนเศร้า บ้านกลางป่านี่ล่ะหมู่สิบแปด เนี่ยก็เฮ็ดอย่างพริกนี่ละใส่อันนี้ละ
ค่ะ ใส่มาก
ช่วงนี้
เป็นไหนความประทับใจ
ก็ ถือว่า
ดีก็งวดแรกผมว่า
ดีแล้วดีกว่างวดแรก
ดีกว่างวดแรกลบกว่างวดแรก
แล้วก็งวดแรก
งวดแรกมันมันมันตัวน้อยกว่านี้งวดนี้ที่ได้หลายคนตอน
อันนี้ดก
ที่ได้หลายก็
ตอน นั่น
คาดว่าจะหลายตันอยู่
กัดที่แนะนำก้นวางไหนวันนี้อันเนี้ย
ก็
จะใช่อันเนี้ย
มีของดีกันนี่แหละครับก็แนะนำอยู่แนะนำพี่น้องทุกคนอยู่เดี๋ยวนี้แต่ว่ามันก็
เบอร์ ใครจะสั้น
เพราะว่า
ของเดี๋ยวนี้บางคนมันเป็นโรคหลายเนาะมันมันบ่ต่อยอดคือตัวนี้เด้
แมน มีสวนนี่
ของเขาว่ามีโรค
นี่มีเจ้านี่
แม่
คำผมนี่เจ้านี่
ตอนนี้
ในบ้านเฮานี่
เอาคือ
แต่ว่าหน่วยนี่คักเลย
เขา พี่ทั้งสองท่านนะคะบอกว่าของคนอื่นในละแวกบ้านกลางป่าเนี้ยเขาปลูกแต่เขาเป็นโรคแต่ของเราเมื่อใช้เวิลด์แพลนกับ กับไคโตซานคู่หูมหัศจรรย์แล้วอ่ะของเราต่อยอดแล้วก็ออกผลผลิตให้อย่างมากมายดกจริงๆนะฮะดกกว่าคราวที่แล้วที่ดาด้ามาอีก เนี่ยน่าจะได้เก็บเกี่ยวประมาณไหนฮะ
ประมาณ อาทิตย์กว่าๆนี้
อาทิตย์กว่าก็ได้เก็บเกี่ยวแล้วใช่ไหมฮะ ว้าวพอใจไหมฮะ
อืมก็
พอใจให้คะแนนของเวิลด์แพลนคู่หูมหัศจรรย์เท่าไหร่ดีคะ
เกินร้อยแล้วครับ
ให้เกินร้อยแล้วพี่อ้าวล่ะ
สิให้อยู่ร้อยนี่ละ
เออร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ให้เกินร้อยเลยสำหรับคุณจีเนาะ
พอมันดกดกอีหลี
โอเคค่ะอันนี้เรามาเล่าสู่กันฟังนะคะนี่คือของจริงไม่ได้มีโมอะไรเลยนะคะของแท้มาเห็นเห็นเลย
ของจริงนะครับเนี่ย นี่ของจริงๆเลยหน่วยเห็นเห็นเลย
โอเคนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย